สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลื่นเป็นลมเป็นฝนพี่น้องเอ้ย เรือก็มาอวนมันตีลม อวนหมดแล้วเนี่ย อวนเมียนหมดแล้ว วันนี้เป็นลมเป็นฝนพี่น้อง คลื่นใหญ่ลมแข็ง วันนี้เป็นลม อวนเมียนหมดแล้ว แล้ว ลมแข็งพี่น้องเอ้ย ลมแข็ง ลมแรง วันนี้ลมแรง ลมแข็งเนาะ อวนเปิดเปิดปึ้งหมดแล้ว <laughs> นี่เวลาลมเวลาคลื่นพี่น้องเอ้ย อันทำลำบาก ทำงานทำการ ขึ้นหมดแล้ว อวน ลมมันตีอวนคือหมดพี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นลม เมื่อวานนี้หกจังหวัด ลมมาพี่น้อง ก็รุ่งเช้ามาแล้ว ตีอวนเมียนหมดแล้วเนี่ย เป็นลมมา คลื่นมา ลมมาก็ทำงานกันลำบากพี่น้องเอ้ย นี่แหละในทะเลก็จะได้กินพี่น้องเอ้ย เวลาคลื่นลม <laughs> เราก็ต้องอาชีพของเรานะพี่น้อง เราต้องทำแล้ว แต่เราไม่ทำมันก็ไม่ได้กินแล้ว เพราะว่าบ้านของเรา อาชีพของเรา งานของเราเนาะพี่น้อง ลมเนาะ เรือผู้มันพันเรือหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เราลากท้าย ลากท้าย ลากท้ายอยู่ เราไม่ชักท้ายไม่ได้พี่น้องเอ้ย ตีลม ลมตีอวนเขา อวนเมียนหมดแล้ว ข้างหลังเรือก็มี หน้าเรือก็มี เราหมดพี่น้องเลย ชาวทะเลชาวเรือเราก็อยู่อย่างนี้แหละพี่น้องเลย ก็ไป ก็ไป ลมมา แรกๆ ระวังก็มันก็ลมไม่มาทีพี่น้องเอ้ย มาระวัง
มาทีเดียว
ลมมาทีเดียว <laughs> หมดงานหมด แง่งหมดแล้ว
ไม่มีเรือ ก็ไม่แน่
คลื่นมันเข้าในเรือพี่น้อง คลื่นมันเข้าในเรือ เวลาคลื่นตกนะ มันก็มาอีกแล้ว มืดหมดแล้ว คลื่นตีลม ลมตีคลื่น คลื่นเข้าใน หัวผู้อยู่ข้างหลังนู่น เรือตรงนี้ คลื่นตีลม ลมตีคลื่น คลื่นตีเรือ คลื่นตีลม ลมตีคลื่น คลื่นตีเรือ ขอสวัสดีก่อนนะครับ ช่อง